สวัสดีครับ พบกับผมช่องเนกัดป่า Channel นะครับ พบกันอีกแล้วเราเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอปลากัด ก็คือปลากัดป่านะครับ ปลากัดป่านั้นนะครับ สองตัวนี้เป็นปลากัดป่าใต้นะครับ ลูกซ้อนด้วยนะครับ เราสั่งมา3ตัวนะครับ วิธีการเลี้ยงครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกครับ ไปกันเลย น้ำที่ใช้เลี้ยงนะครับ ควรเป็นน้ำหมักใบหูกวางนะครับ ควรจะเป็นน้ำหมักใบหูกวางเพื่อให้ปลา เหมือนอยู่ในธรรมชาติ และควรใส่พืชน้ำให้เยอะนะครับ เพื่อการผ่อนคลายของปลา สีแบบโอ้โหเจ็บๆเลยนะครับ นี่ สีสุดๆมาก อาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ 2 ภาชนะที่ใช้เลี้ยงนะครับ ควรเป็นเหลี่ยม หรือไม่ก็โหลแบบนี้ครับ เนี่ยโหลแบบนี้ครับ ตรงกลางเนี่ยครับ เพื่อที่จะ เป็นการที่มันถ่ายรูปแล้วสวยนะครับ นี่สวยเห็นไหมผมใส่เหลี่ยมถ่าย และควรจะต้องมีฝาปิดนะครับ เป็นกระดานไม้ก็ได้ หรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้ วันคลิปนี้ ก็จะมาโชว์ความสวยงามของปลากัดป่าใต้นะครับ จากปัตตานี สวยๆครับ ปลากัดตัวเมียนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะ สักครู่ ปลากัดตัวเมียนะครับ นี่ จะขยายให้ดูนะ เห็นไหมครับ เนี่ย ตัวเนี้ย ถ้าสังเกตดีๆตรงจุดท้องมันจะเป็นสีขาวๆนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อน มันก็ยังสู้กันอยู่เลยนะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย แต่สีสวยมากคุณผู้ชม เพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วลองมาเทียบตัวนี้นะ มาเบิ่งกันเด้อ นี่ตรงนี้ ไหนฟะ นี่ครับ บริเวณประมาณตัว อย่าขยับสิ นี่นะ อวัยวะโอ้เนี่ย มันก็อยู่ประมาณตรงนี้เลยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยจุดขาวๆเนี่ยครับ เนี่ยครับก็คืออวัยวะ เพศของปลากัดตัวเมียแล้วขอปิดก่อน อย่าเปิดให้ถึง10 นาทีนะครับ10 นาทีแล้วมันจะแบบว่ารู้สึกว่ามันพ่ายแพ้ นี่คือปลาทั้งหมดของเราเพิ่งเปลี่ยนน้ำวันนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่คือปลากัดหม้อที่ซื้อมาใหม่นะครับตัวสีเขียว ตัวละ20 บาท3ตัว50โอ้โหดูความดุครับดูความดุ เปลี่ยนข้างเป็นข้างเป็นข้าง นี่ครับคุณผู้ชมเป็นยังไง ตอนนี้ไข่กำลังแน่นๆเลยเห็นไหม มีกอวอดนี่ด้วย ยังดุอยู่เลยดุมากๆเลยครับ คลิปนี้ก็ขออธิบายนะครับเรื่องปลากัดป่า เมื่อกี้เราให้มันสู้กันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แต่เวลาที่มันไม่มีอะไรรบกวน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทุกคนกอวอเยอะแยะเลย สุดๆครับ เห็นไหมทุกคน FC ทั้งหลายครับ มันจะถอดสีเห็นปะ เนี่ยมันจะถอดสีสีมันก็จะไม่ค่อยเข้ม แบบตัวนี้ด้วยครับตัวนี้สีติดไปแล้วนะ ดูอีกตัวหนึ่ง สีก็จะอ่อนๆเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอ เรื่องปลากัดป่าใต้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ